ธรรม ทั้ง ๒ นัยนี้มีคุณอย่างไรตอนที่ 1 ที่สุดแห่งธรรมถึงด้วยความเคารพ หลวงพ่อทัตตชีโว คุณครูไม่เล็ก ใครยิ้มแล้วขอให้หล่อสวยฉลาดรวยเยอะๆรวยเร็วรวยแรงรวยรวดรวยโลดยิ้มกันทั่วโลกหรือยังจ๊ะ ธรรม ทั้ง ๒ นัยนี้มีคุณอย่างไร ตอนที่ 1 ธรรมทั้ง ๒ นัยคือโลกุตตรธรรมและศาสนธรรมมีคุณสมบัติและคุณประโยชน์อันวิเศษที่เรียกว่า พระธรรมคุณดังนี้ 1. พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเลือกสรรมาตรัสแสดงไว้ดีแล้ว ดังพระบาลีว่าสวากขาโตภควตาธัมโมจัดเป็นศาสนธรรมซึ่งเหมาะสมสำหรับชาวโลกที่จะยึดเป็นหลักปฏิบัติเพื่อเข้าถึงโลกุตตรธรรม 2. พระธรรมสามารถเห็นชัดได้เฉพาะตนไม่สามารถชี้ให้ผู้อื่นดูได้ดังพระบาลีว่าสันติทิโกหมายความว่าผู้บรรลุธรรมเท่านั้นที่สามารถเห็นธรรมซึ่งเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ว่าก่อให้เกิดการรู้ยิ่งเห็น จริงในสรรพสิ่งต่างๆได้อย่างไรสามารถขจัดกิเลสได้อย่างไรและภาวะที่บรรลุความหลุดพ้นนั้นมีลักษณะอย่างไร 3. บุคคลที่ตั้งใจปฏิบัติตามศาสนธรรมด้วยความรอบคอบจริงจังและจริงใจชนิดใช้ชีวิตเป็นเดิมพันแล้วย่อมจะสามารถเข้าถึงธรรมอันบริสุทธิ์ดังกล่าวแล้วอย่างเที่ยงแท้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นกาลสมัยใดคือสมัยอดีตครั้งพุทธกาลสมัยปัจจุบันหรือในอนาคตอีกกี่แสนกี่ล้านปีก็ตามทั้งนี้เพราะการเข้าถึงสัจธรรมไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลาดังพระบาลีว่าอากาลิโก โปรดติดตามตอนต่อไป กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาลสาธุได้บุญศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จโรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ